ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่3ราศี บารมีเศรษฐีจับ รับทรัพย์แสนล้าน เงินไหลมาเทมา จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงการงานของคุณนั้นในช่วงปลายเดือน การงานเริ่มทยอยประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แถมมีเกณฑ์ นายรัก นายหลง มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อีกต่างหาก เรียกได้ว่าหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ส่วนการเงินช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะหยิบจับค้าขายเป็นเงินหลักแสนถึงหลักล้าน เรียกได้ว่าค้าขายรุ่งโรจน์ มีกำไร เศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม นอกเหนือจากนี้ ดวงความรัก คนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้น อุปสรรคปัญหาในเรื่องรักเริ่มลดน้อยลง คนโสดมีโอกาสได้ลองทำความรู้จักใครบางคน และมีโอกาสสานต่อ อันดับสองชาวราศีตุล ดวงชะตาของคุณพลิกฟื้น หลังจากที่เคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง ดวงการงานเริ่มทยอยความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง งานราษฎร์งานหลวงก็สำเร็จดี ธุรกิจต่างๆไปได้ไกล แถมมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนสูงขึ้น ชีวิตของคุณมุ่งไปสู่ทิศทางที่ร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอน การเงินช่วงนี้เงินสะพัดได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านเป็นว่าเล่น ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้น คนโสดมีโอกาสได้รู้จักใครบางคน หรือพบรักแท้ อันดับ 3 ชาวราศีกันย์ ดวงการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแบบสายตัวแทบขาดมายาวนาน หลังจากนี้จะลืมตาอ้าปากได้แล้ว การเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ค่าใช้จ่ายต่างๆเริ่มลดน้อยลงแล้ว มีแต่รายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่มีเกณฑ์ได้โชคลาภโดยเสน่หา คนรักจะมอบสิ่งของมีค่าให้ อาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองก็เป็นได้ ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ เอาอกเอาใจ หรือมอบสิ่งของมีค่าให้อย่างแน่นอน ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ